ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมช่างจอยอีสานบ้านของเฮาครับผม เช้านี้กับพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเฟียงคือเก่าเห็ดฟางคือเก่าเนาะครับเนาะพี่น้อง เช้านี้มีแต่ดอกแก่ๆพี่น้องเอ้ยบ่อันนี้เลิกงานมาค่ำก็บ่ได้ดูได้ส้มเนาะครับเนาะก็บ่ได้มาเบิ่งครับผม แต่ว่าก็กินได้อยู่พี่น้อง ก็สวยงามคือเก่ากินได้คือเก่าพี่น้องเอ้ย ครับผมนี่ดอกหนึ่ง อู้ดอกในๆดอกหนึ่งครับผม เช้าๆก็ยังมืดอยู่นะครับเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สีครึมๆฝนตกน้ำครับพี่น้องเอ้ย ฝนตกน้ำฝนตกน้ำฝนตกแน่นิดหน่อยก็ได้ถ่ายทำมาให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำแน่นิดหน่อยเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับผม แก่ๆก็กินได้อยู่เนาะครับเนาะพี่น้อง สวยงามคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยครับผม ครับผมเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะพี่น้องโอ้ฝนตกพี่น้องเอ้ย ครับผมขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาติดตามที่มารับชมครับผมพบกับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ครับผมเสาร์วันฝนตกนะครับเนาะเก็บเห็ดฟางกับพ่อเด็กปนอยู่พี่น้องเอ้ย เก็บมาแล้วกะจะได้ไปวัดไปว่าแล้วพี่น้องกำลังเตรียมของไปวัดนะครับเนาะพี่น้องเอ้ย ของไปวัดกับประมาณนี้แหละพี่น้อง เรานี่ก็เก็บภาพบรรยากาศดีๆมาฝากพี่น้องนะครับเนาะ ฝนก็ตกตกพี่น้อง เรานี่ก็ฝนตกนะครับเนาะพี่น้องเอ้ยครับผมขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ